ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่
โอเคก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยผมนะวันนี้อยู่กับผมฟรีโต๊ดเองนะครับ
พี่บัต 4GANZe กันเช่นเคยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ยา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 
มันไม่ไรอ่ะ
เป็นคนน่ารักยังไงล่ะกันเฮ้เฮ้หรือว่าแกหาว่าเขาไม่น่ารัก
ฮ่าฮ่าหวานเขาจะบอกอะไรให้นะ
อะไร
ว่ามันมีสิ่งมีชีวิตชีวิตหนึ่งที่มันน่ารักกว่าแกตั้งเยอะเลย
ว่า เอ่อแพนด้าแดง
แกรู้ได้ไงอ่ะ
เขารู้อยู่แล้วเพราะว่าแกชอบพูดถึงแต่แพนด้าแดงเออเขาเบื่อจะตายอยู่แล้วอะแล้ววันนี้เราทำอะไรเนี่ย
อ้าวหวาน ไหนๆแกก็พูดถึงแพนด้าแดงแล้วใช่ปะเดี๋ยวเขาอ่ะจะเขาเรียกว่าแนะนำอุปกรณ์อุปกรณ์หนึ่งหวานในการช่วยให้อะไรแกแกอยากได้แพนด้าแพนด้าแดงไหม
อ่ะฮะ อยากได้
อยากได้ใช่ไหมได้เลยแต่นี้ไม่มีแพนด้าแดงใช่ไหมหวานนี่เขามีอุปกรณ์นี่อันนี้ก็คือ
อ่ะฮะ
brush ก็คือเขาเรียกว่าอ่าสมมุติเรากดคลิกขวาปุ๊บจากนั้นเราก็ติ๊กเป็นสามสิบสอง
เราก็มีเหมือนกัน อ่ะฮะ
x คูณสามสิบสองใช่ปะแล้วกด done ใช่ปะจากนั้นเราก็วาดรูปสิ่งมีชีวิตที่เราอยากได้อ่าสมมุติแกอยากได้แพนด้าแดงใช่ปะเดี๋ยวเขาจะลองวาดรูปแพนด้าแดงแล้วกันแกอาจจะไม่เห็นนะแต่เขาจะวาดแพนด้าแดงนี่
อ่ะฮะ อ่ะฮะ อ๋อ โอเค เขาเขาวาดตัวอะไรดีวะวาดมดดีป่ะวะ
นี่เขานี่เขาวาดแพนด้าแดงแล้วโอเคนี่คือแพนด้าแดงหวานนี่แกดูก่อน
อ่า การไม่หวานวาดทุกคน
นี่นี่คือแพนด้าแดงแล้วแกก็ต้องหลับตาแล้วก็ภาวนาสัก
โอ้ โห
แกหลับตาแล้วภาวนาสิบวิแล้วแพนด้าแดงจะโผล่มาแกต้องหลับตานะหวานแล้วก็ภาวนาสักสิบวิหวานแล้วแพนด้าแดงจะโผล่มา
จริงเหรอแกโกหกปะเนี่ย
อ๋อได้ไงแพนด้าแดงมาดิ
อ่ะเขายังไม่ทันหลับตาพอถึงไม่ทันถึงสิบวิเลย
ที่รักเห็นไหมแพนด้าแดง
โอ้ของจริงด้วยอ่ะ
มันคือของเขา
มันเป็นของเขากันเขาเป็นคนภาวนา
หวาน เขาเป็นคนวาดหรือเปล่า
การเขามันไม่เหมือนแพนด้าแดงเลยมันเหมือนเหมือนแพนด้าแดงที่ป่วยอ่ะเหมือนเป็นอัมพาตอ่ะแพนด้าพิการอ่ะมันไม่ได้เลย
ที่รักดูดิหน้าเหมือนอยู่นะ ลองดูดิ
เขาไม่ไม่ใกล้เคียงเลยการ มันเป็นสีขาวด้วยเนี่ยไม่เห็นมีสีขาวเลย
เอาเป็นว่าพระเจ้าทรงรู้แล้วกันก็ในวันนี้นะทุกคนเราก็จะวาดชีวิตรอดนะครับด้วยการใช้แปรงพิเศษเนี่ยครับในการวาดของที่เราอยากได้นั่นเอง
โอ้ โอเคโอเค อ๋อ
แต่ไม่โกงเกินไปก็แหละหวานหวานก็ขอของที่แกก็แบบพยายามวาดของที่แกอยากได้อะแต่ว่าไม่ยากเกินไปเข้าใจปะ
โอเคโอเค อืมแล้วนอกจากสัตว์มันสามารถขออย่างอื่นได้ไหมอ่ะ
ก็ขอได้หมดบนโลกในนี้ครับในถ้าไมค์ครับนี่มีมีอะไรก็ได้ทุกอย่างเข้าใจปะใช่
อุ้ย จริงเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอเขาอยากลองอ่ะอยากลองอยากลองอยากลอง
ใช่แล้ว อ่าอยากลองเดี๋ยวลองวาดสิ
อ่า
แกจะวาดอะไร
เอาอะไรดีนะเอาหมูก็ได้หมูหมู
ที่รักรีบๆวาดดิ วาดช้ามากเลยอะ
ยังไม่ทันเริ่มเลยเนี่ยเอาหมูแล้วกัน
แล้วแกจะเอาหมูไปทำบ้าอะไรแกห้ามขอพรมากกว่าสิบรอบนะ
เขาอยากรู้ไงว่ามันจะสามารถได้จริงหรือเปล่าแกจะโกหกเขาก็ได้เขาจะลองทำหมูดูนี่เขาวาดเสร็จแล้วนี่หมูน่ารักมากเลยอ่ะ
ที่รักรีบวาดดิในหมูแก แก นี่มันเหมือนแมวเลยนะ
มันแมวยังไงมันดูก็รู้ว่าหมูอ้า
นี่ไงหมู
ของจริงด้วย
โอเค
เฮ้ย
ตอนนี้ให้แพนด้าแดงกินแล้วกันกินไหมลูก
น่ารักอะ การไม่ได้แพนด้าแดงมันไม่กินหมูแล้วหมูมันก็เป็นของเขาไม่ได้เขาอุตส่าห์ให้พระเจ้าเสกมาให้
กินไหมลูก อยากกินหมูอ่ะ
มาโอเคเขาอยากกินแพนด้าแดงอ่ะแพนด้าแดงน่าอร่อยแพนด้าแดงน่าอร่อยอะไร
หวาน หวาน ห้ามทำแพนด้าแดงเขาโอเคโอเคพระเจ้าพระเจ้าฉันขออาวุธฉันขออาวุธพระเจ้าโอเค
แกก็ห้ามทำหมู อาวุธเหรอไหนดูซิ
ผมวาดอาวุธแป๊บหนึ่งวาดอาวุธแป๊บหนึ่งเฮ้
อึบอึบอึบขอเคลียร์พื้นที่
วาดอาวุธครับวาดอาวุธครับอ่าอยู่ไหนวะนี่ไง
อึบ นี่แน่ ก็คือที่เราวาดมามันจะไม่หายไปใช่ไหม
นี่อาวุธนี่ขอไม่ขอไม่โหดเกิน
ไหนเอ้ยไม่โหดเกินอะไรนี่มัน
นี่
diamond ชัดๆเลย
ที่ราคาทำอะไรแพนด้าแดงเขา
โอ้โหงั้นไม่ยอมเขาขอบ้างเอาเป็นเอ้ยเอาเป็นคล้ายๆแกดีกว่าเฮ้ๆแต่ว่าจะโหดกว่าแกร้อยล้านเท่า
คืออะไรแกจะขออะไร
นี่ นี่พระเจ้าคะขอหน่อยค่ะพระเจ้าขอหน่อยค่ะนี่
อะไรเนี่ย โอ้ยพระเจ้าพระเจ้าครับอย่าพึ่งครับพระเจ้าผมขอใหม่ครับผมขอใหม่พระเจ้า
อ่า นี่ เอ้ยไม่ได้ไม่ได้การแกมีสิทธิ์แค่สิบรอบนะแกใช้ไปสามรอบแล้วเนี่ยกับรอบที่เนี่ย
นี่ครับ
เป็นการสั่งสอนตบสั่งสอน
ผมว่าหวานต้องตายแน่ๆนี่นี่ผมขอหน่อยครับขอหน่อยครับ
อะไร เฮ้ยอะไรอ่ะมันคืออะไรเนี่ยการมันคืออะไรเนี่ย
มันคือ มันคือปืนหวาน
การเขาเขาดูเหมือนนิ้วเท้าไก่ที่มันเน่าแล้วอะ
มันคือปืนมันคือปืนพระเจ้าปืนหน่อยครับเจ้าในปืนว่าพระเจ้านี่ไง
แกดูตรงนี้ ดูไม่เหมือน นี่แน่
หวานหวานชิบหายของไม่ตก
อะ การว้าฮ่าฮ่าฮ่า
หวา
ฮ่าฮ่า
น
แกฆ่าหมูเขาแกต้องรับผิดชอบ
ไม่นะพระเจ้าพระเจ้าพระเจ้าผมขออันนี้อย่างหนึ่งพระเจ้าพระเจ้าให้ผมหน่อยพระเจ้าอ้า
<laughs> นี่แหละข้อเสียของการฆ่าสัตว์เลี้ยงอ่ะ
คนทุกคน ทุกคนพระเจ้าพระเจ้าพระเจ้าผมขออันนี้ผมขออันนี้เอ่อเอาเป็นเอาเป็น
การเกิดอยู่ไหนวะทุกคน
นี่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 
ชิบหายแล้วการอยู่ไหนวะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วถ้าการได้ของดีก็หวานตายแน่เลยทุกคน
โอเคอันนี้อันนี้อันนี้ ปึ๊บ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 อันนี้ครับ
การอยู่ไหนวะงั้นเราต้องรีบไปฆ่าแพนด้าแดงของการก่อนทุกคน
อันนี้อันนี้พระเจ้าพระเจ้าอันนี้โอเคโอเคได้แล้วได้แล้วไม่ว่ะไม่ได้เขา
<chuckles> แพนด้าแดงนี่แน่นี่แน่
หวาน
ว้า
ไม่นะโอเคพระเจ้าผมขอนี่อย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งทุกคนหวานข้าพระเจ้าแดงผมมาแล้วอะ
ฮ่า เฮ้ยการขอเยอะจังอ่ะแกฆ่าแกใช้ไปห้าครั้งแล้วนะเนี่ย
แล้วทำไมอะมีปัญหาอะไรเขาหรือเปล่าอ้า
มีปัญหาดิ
มีปัญหาอะไร
การอยู่ไหนวะทุกคนเราจะไปฆ่าการก่อนที่การจะมาฆ่าเรา
นี่นี่นี่จะทำอย่างนี้ครับอันนี้
อะไรอ่ะการอยู่ไหนวะ
อันนี้เป็นลูกธนูลูกธนูเอาลูกธนูมาหกสิบสี่อันเลยหกสิบสี่อัน
เอออ้า ชิบหายแล้ว อ้า
โอเค
อ้า
ธนูกับลูกธนูหกสิบสี่อัน
ทุกคนว่าโดนซอมบี้ยิง
หวังว่าจะได้ นี่ไง เฮ้เฮ้
การอยู่ไหนวะ เฮ้ยการแต่เขาปืนร้อยนัดเลยนะ
ปืนแกมีมันมีกระสุนหมดไง
แต่เขาก็ยิงให้แกตายได้ประมาณสองสามรอบอ่ะอ้าเขานึกว่า skeleton มาดิการแกจะทำไงกับเขา
อ้าอ้า
ฮะ
อ้าอ้า
จะยังไงกับเขา
ซอมบี้อ้า
ฮะ แกจะเอาไงกับเขา
อ้า
แกจะสู้ใช่ไหม
จะมาดิถ้าซอมบี้ก็มาดิ
แง่ทุกคนหวานจะฆ่าการด้วยน้ำมือของหวานเอง
ทุกคนผมจะเป็นพลซุ่มยิงโอเค
การอยู่ไหนวะ
ผมผมว่าผมต้องหนีก่อนว่ะเดี๋ยวหวานมันจะฆ่าผมเอาเว้ย
เฮ้ย <laughs> อ้าทุกคนซอมบี้เยอะมากเลยช่วยด้วยเฮ้ยอะ
มาทำไมอ่าอ่า
อ้า เห็นได้ไงวะเอ้ยงั้นงั้นขอขอของพระเจ้าพระเจ้าขอของ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะขอไม่ไม่เดี๋ยวผมเดี๋ยวเฮ้ยผมเขาจะแข่งว่ากับแก
ไม่ขอก่อน แกขอเยอะแล้วไม่เขาขอก่อน
นี่ผมจะขอยาผมจะขอยาแล้วกันเป็น potion นะครับ
ขออันนี้ค่ะพระเจ้าขอขอเยอะๆหกสิบสี่อันเจ้าฟังกูก่อน
เอ่อ เอาอันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้น้ำยาเอาน้ำยานี้น้ำยานี้
เจ้ามาหาผม
นี่ครับน้ำยานี้ครับโอเคถ้าฉันมีน้ำยานี้คือฉันจะเป็นนินจาโอเคนินจา
พระเจ้ามาหาผมด้วย โอ้การแกขอไปเยอะมากเลยอ่ะ
นินจาขอเก็บของก่อนนินจานินจาจะตายแล้วนินจา
อะไรอ่ะ
นินจาจะตายแล้วโอเคโอเค
เอ้ยพระเจ้าคะขอนี่ด่วนๆเลยการขอไปเยอะมากเลยทุกคนเอ้ยนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอตายแล้วเราทุกคนการโกงไปเปล่าการแกขอนี่แกโกงไปอ่ะ
ขออะไร
แกล่องหนแกขอแกเกินไปแกโกงไปอ่ะแกขอล่องหนแกโกงไปกะการ
ยิงให้โดนดิอ่าอ่าเออ
เฮ้ยการอยู่ไหนอะ เฮ้ย ทุกคนซอมบี้ก็จะฆ่าเราการก็จะฆ่าเราโอ๊ยการเขาเห็นนะว่าธนูมาจากทางไหน
เออ
อาทุกคนซอมบี้ฆ่าเราเย้การแกโกงไปอ่ะ
เดี๋ยวเขาจะปรับตอนเช้าแล้วกันหวานในก็เป็นการอ่อนให้แกนะ
เฮ้ยมันเกี่ยวอะไรวะ
เอาที่ละคือเราจะขออะไรก็ได้ตามที่เราต้องการ
โอเคงั้นอ่าขอพระเจ้าหนูขอนี้ค่ะพระเจ้าเฮ้ย นี่พระเจ้าหนูขออันนี้พระเจ้าช่วยประสาทพรให้หนูด้วย
เอ้ยไม่ได้หวานห้ามโกงไม่ได
<laughs> ไม่จะบอกว่าขออะไรก็ได้ที่เขาต้องการ
้ ไม่ได้หวาน
มันได้การเกตมานี่ดิ
อ้า
เขาขอได้เขาสามารถขอได้อย่ามายุ่งกับเขา ทุกคนการโกงนะดูดิการล่องหนน่ะ
อ้า
เฮ้ยทุกคนในเมื่อการสามารถโกงได้ขนาดนี้ จี เอ็ม ให้สุให้ด้วยเนี่ยอะไรเนี่ย จี เอ็ม บอกโนอะไรเนี่ย
no เจมบอก no เป็นไงอะหวานเป็นไงอะ
เฮ้ยทุกคน อ้าวไงดีอะ เอาเอาอะไรดีวะ
โอเคโอเคผมมันมีอะไรให้ให้เราขออีกบ้างวะเออของกินเกียนของกินเกียนอ่านี่ไงผมรู้แล้วผมจะเอามาเยอะเลยแล้วกันเอามาแบบฆ่าพี่หวานให้ตายเลยทุกคนนะ
เอาเอาเอาใหม่ก็ได้วะ ขอนี้หน่อยขอพระเจ้าพระเจ้าพระเจ้าขอนี้หน่อย
นี่ อันนี้คือ
ใช่
หวังว่า จี เอ็ม จะดูเรื่อง
เฮ้ยอันนี้คืออะไรวะเนี่ยเอ็กซ์
มันมัน มันคือมันคือ
ดีโอ้พระเจ้ามี เอ็กซ์ ดี ใส่ด้วยมากวนตีนทุกคน
มันคือระเบิดทุกคนนี่เอามาหกสี่อันเลย
ขออันนี้ด่วนเลยพระเจ้าจะสนใจแต่การไม่ได้นะ
นี่ครับระเบิด แล้วเออมันคือระเบิดส้มโอเนี่ย
ระเบิดส้มโอคืออะไร
นี่ระเบิดมาเร็วระเบิด
พระเจ้าการ
ได้ได้ระเบิดอ่อนๆว่ะนี่ไงเอาไป
ทุกคนพระเจ้าเข้าข้างแต่การน่ะอะไรเนี่ย
เอาไป
การนี่แก
บาบูก้าคืออะไรเนี่ยบาซูก้า
โยนขี้ให้แต่เขาเหรอ บาซูก้า
แกก็ต้องวาดดิถ้าแกไม่วาดคือมันจะไม่ได้
โอ้โหแต่มันก็เขียนเหมือนกันไงโอ้ยการ
แกอ่อนนะแกอ่อนนะ แกอ่อนนะ
แก ขี้โกงอ่ะแกล่องหนอ่ะ
แกอ่อนนะ อ้า
ตายซะทุกคนการหนีลงน้ำ
เดี๋ยวลงน้ำดิ เดี๋ยวลงน้ำดิครับเดี๋ยวลงน้ำดิครับ
ทุกคนแบบไม่เห็นกันอ่ะเว้ยไม่ยอมเว้ย
เดี๋ยวลงน้ำดิครับอ้า
เอาใหม่ถ้าไม่ให้เขียนก็วาดเราก็ได้
มาดิหวาน มาดิหวานมาดิมาดิมาดิหวานมาดิ
การอย่ามายุ่งกับเขา
มาดิหวานมาดิหวานมาดิมาดิอ้าอ่อน
อันนี้ก็จะเป็นบาซูก้า
อ่อนอ่อน
อะไรอะไรอะไร
อ่อนอ่อนอ่อนเอ๊ะแกเห็นเขาได้ไงอ่ะอ้าวยาหมดอ้าอ้า
อะไร อ่า ฮ่าฮ่านี่แหละจุดจบสายเกียนกันมาดิมาดิแกจะสู้เหรอฮะหืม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 อ่า เอาว่ะเป็น
อืมอืม
อันสู้ระยะใกล้
ฉันมีธนูเยอะนะฉันมีธนูเยอะนะ
ระยะใกล้ ทุกคนการมันสู้ระยะไกลอ่ะแต่เราสู้ระยะใกล้อ่ะ
ฉันมีธนูเยอะนะฉันมีธนูเยอะนะ
มาดิวะ
ฉันมีธนูเยอะนะ
ก็ต้องมีหมดบ้างแหละมันก็เหมือนกระสุนมันก็เหมือนกระสุนปืนที่มันมีหมดบ้างอึ๊บอึ๊บทุกคนหลบแบบเดอะแมทริก
ฮึบ ฮึบฮึบ
เฮ้ยการน่ะทุกคนมันไม่อยากเล่นกับการแล้ว
เอ้ยแกไม่ขอกระสุนนะ
อ่า ขอ
นี่ไงแกไม่เก่งเหมือนเขาไงเออ
เฮ้ยก็เขาขอเนี่ยเขาขอไอ้นี่ไปแบบขอไปโคตรเยอะอะแต่พระเจ้าเมินเฉยต่อเขาอ่ะแบบเข้าข้างแต่แกคนเดียวเลยเขาไม่อยากเล่นแล้ว
โอเคโอเคพระเจ้า โอเคพระเจ้าเดี๋ยวผมขออีกอย่างนะกันเฮ้อย่างกันแล้ว
ดูดิเขาขอไปสองสามอย่างไม่เห็นให้สักอย่างเลยเขาไม่อยากเล่นกับพระเจ้าแล้ว
นี่ผมจะขออันนี้นะพระเจ้าพระเจ้าต้องให้ผมพร้อมลูกกระสุนหกสิบสี่อันนี่พระเจ้ารู้จักใช่ไหมหวานอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนก็ได้เขาโตแล้ว
โอเคหวานงอนมาทุกคนสงสัยพระเจ้าจะรักผมนะครับขอบคุณมากพระเจ้า
A few minutes later.
แต่พระเจ้าไม่ให้อ่ะพระเจ้าพระเจ้าโกงไปไหนพระเจ้าอยู่ไหนวะนี่ไงได้แล้ว
ทุกคนเราจะหนีเราไม่อยากเล่นกับการแล้ว การโกงแล้วพระเจ้าก็ไม่ไม่ช่วยว่ะเลยทุกคนโอ้ทุกคนดูตัววันดีมีแต่อะไรบ้างก็ไม่รู้เต็มตัวไปหมดเลย
โอเค หวานอยู่ไหนวะหวานอยู่ไหนวะ
ไม่ต้องมายุ่งกับเขา
หวานอยู่ไหน
เขาอยู่ไหนก็เรื่องของเขา ไม่ทุกคนเราจะตายไม่ได้ อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยตกใจหมดเลย โอ้ อ่าไม่เล่นแล้วแค่นี้แหละ
โอเคครับทุกคนนะก็สำหรับคลิปนี้ก็นะครับก็มีประมาณนี้นะทุกคนนะก็นะครับเป็นการวาดแล้วก็ได้สิ่งของตามที่ต้องการนะครับอันไหนหวานลองวาดสิเดี๋ยวดูว่าหวานจะได้หรือเปล่า
ทุกคนการมันโกง
เอาหวานได้แน่นอนหวานลองวาดดูดิ
เขาวาดไปสองรอบไม่เห็นได้สักรอบเลย
ไหนลองวาดใหม่แกจะไปไหน
เขาไปแล้วเขาจะไปเล่นของเขาคนเดียว
โอเคไปก็ไปเลยโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วทุกคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยขอบคุณมากทุกคนที่อยู่บ๊ายบาย
เขาจะไปเล่นคนเดียวแล้วจบ